เขาเอามาขึ้นรถผมอะไรเงี้ยแล้วปกติเขาก็จะมานั่งข้างหน้าใช่ไหมเขาเหมือนกับว่าถ่าย story แล้วเขาก็ไปเปิดประตูนั่งข้างหลังอะไรเงี้ยแล้วเขาพูดว่าเฮ้ยออกรถเลยสมหมายออกรถเลยสมหมายอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าบอกว่าผมเป็นคนขับรถอะไรเงี้ยเป็นมุกเป็นมุกเป็นมุก
อ่ะแล้วเหมือนไหมอ่ะแล้วเหมือนป่ะ
เออ <laughs> ก็แสดงว่าเขาแบบใส่ใจเราไงเขาแบบเล่นด้วยอะไรเงี้ย ต้องถามเขาฮะเขาเป็นคนเรียกผมฮะ
ใครพี่
ใคร
พี่พี
ไม่แฟนคลับเขาตั้งมาเองฮะ
เออ
ก็เขาเหมือนคนขับรถมั้งฮะ
ไม่ใช่มัน <laughs> คือมัน เหมือนมันมีวิดีโอ story อะไรเงี้ยพีพีเขาเคยถ่ายแล้วเหมือนกับว่า วันนั้นอ่ะผมไปเขาเอามาขึ้นรถผมอะไรเงี้ยแล้วปกติเขาก็จะมานั่งข้างหน้าใช่ไหมปกติแล้วอ่ะแต่ว่าเขาเหมือนกับว่าถ่าย story แล้วเขาก็ไปเปิดประตูนั่งข้างหลังอะไรเงี้ยแล้วเขาพูดว่าเฮ้ยออกรถเลยสมหมายอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเล่นมุกว่าแบบบอกผมเป็นคนขับรถเขาอะไรเงี้ยแฟนคลับก็เลยแบบเหมือนกับว่าบอกว่าผมเป็นคนขับรถอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วเหมือนไหมอ่ะแล้วเหมือนป่ะ
เป็นมุกเป็นมุกเป็นมุก ถ้าใครมีคนขับรถอย่างนี้โอ้โห ต้องทำบุญกี่สิบปีเนี่ยไม่ใช่ <laughs> ล้อเล่นนะครับล้อเล่นมีหลากหลายแล้ว
เยอะมากเลยฮะ
เต็มหน้าจอไปหมด
เออใดๆเต็มไปหมดก็
ชอบ ชอบสิทำไมไม่ชอบโถ อวดทั้งวันนี่ดูสินี่ดูสินั่น
ใครก็ไม่อวด
เออ
บางอันขำๆก็อวดเออ
เออ ก็แสดงว่าเขาแบบใส่ใจเราไงเขาแบบเล่นด้วยอะไรเงี้ยไม่ใช่ครับผมจริงๆคิดว่ามีเลื่อนนะครับแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าเลื่อนไปถึงเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
ที่จริงเพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิด -19 ด้วยครับก็เลย อยากให้แบบทั้งพวกเราเองด้วยแล้วก็ทีมงานด้วย safe อย่างเงี้ยครับก็เลยทำการเลื่อนถ่ายไปก่อน
ก็จริงๆคล้ายๆกันนะพอมันมีสถานการณ์โควิด-19 อะไรเงี้ยก็เลยทาง พี่ผู้ใหญ่ก็เลยตัดสินใจว่า เราเลื่อนไปดีกว่าเหมือนกับว่ารอแต่ก็ยังไม่ได้กำหนดวันเหมือนกันนะครับก็รอดูสถานการณ์เหมือนกันพร้อมเหมือนกับซีรีส์ครับจริงๆคล้ายๆกันว่า ดูวันต่อวันว่าเหมาะสมเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวก็จะไปปักวันแล้วก็กลับมามีแฟนมีตครับผม
ก็ที่จริงก็อาจจะมีแฟนๆแบบ DM message มาอะไรเงี้ยครับว่าแบบ ก็เขาก็เป็นห่วงบอกว่าให้ช่วงนี้แบบระวังตัวนะ stay safe หน่อยอะไรเงี้ยครับก็ที่จริงก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับก็ที่จริงพวกเราสองคนก็อยากจะไปแฟนมีตแล้วเหมือนกันอยากจะถ่ายละครให้เสร็จด้วยอย่างเงี้ยครับ
งานเยอะมาช่วงนี้เห็นยิง ad โฆษณากันรัวๆนะครับ
ก็จริงๆก็ช่วงตอนแรกช่วงนี้ก็จะมีถ่ายซีรีส์นะแต่ว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างว่างพอประมาณ <laughs> ครับผมคิวก็ยังพอมีครับผม
ยังได้อีกเหรอคะ
<laughs> ก็แต่ว่าช่วงหลังๆนี่มันเหมือนเรา standby คิวไว้ถ่ายซีรีส์ด้วยอะไรเงี้ยครับเลยมันแต่ยังไม่รู้ว่าจะพร้อมกลับมาเมื่อไหร่นะครับ
มันก็จะแบบเออ
ก็น่าจะต้องมีอะไรที่มัน อาจจะไม่เห็นในภาคแรกอะไรเงี้ยครับผมใช่
โอ้ ทำใจรอเลยนะคะ
ครับ <laughs> ไม่ได้พูดให้คาดหวังนะครับผม <laughs> จริงๆเห็นทำผมใหม่ก็รับรองไม่ได้เห็นแต่ภาคแรกเป็นทรงใหม่แน่นอนนะครับผม
ไม่นักเรียนไม่ได้ส่งนักเรียน
ครับผม location ใหม่นี่ก็ไม่เคยเห็นแน่นอนนะครับใช่มหาลัย
โอ้ย
<laughs> ต้องรอดูนะยังมีอีกหลายๆซีนที่ยังไม่ได้ถ่ายเหมือนกันเลยครับเลยแบบยังตอบไม่ได้เหมือนกัน
ที่จริงมันก็มีบทปรับแก้บ้างด้วยอย่างเงี้ยครับก็ไม่ก็น่าจะประมาณช่วงที่เราเบรกกองกันอยู่นี่แหละเขาอาจจะปรับบทแก้ด้วยก็ยังเราก็ยังไม่ได้อ่านบทใหม่แบบล่าสุดเลยอย่างเงี้ยครับ
อีกอัน